สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับเพจ I Love บอนไซนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมความสวยงามของบอนไซนะครับที่งานประกวดบอนไซที่ชลบุรีนะครับต้นที่ติดรางวัลนะครับที่ได้เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับอย่างต้นนี้นะครับต้นโมกนะครับสวยงามมากนะครับต้นนี้ มาดูบอนไซจิ๋วกันครับอันนี้เป็น โซนจิ๋วนะครับไม้จิ๋วตั้งไม่เกิน30เซนนะครับ ก็จะมีของค่ายบอนไซสตอรี่นะครับที่พาเลทติดรางวัลเกือบทุกต้นเลยนะครับ ค่ายนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับต้องมีติดรางวัลทุกสนามนะครับ สวยงามมากนะครับดูไซส์จิ๋วๆน่ารักนะครับ ราคานี้ก็ โอ้ก็ดีเหมือนกันนะครับราคาดีเลยนะครับแต่ละต้น เคยขายได้ถึงหลักแสนนะครับสำหรับไซส์จิ๋วแบบนี้นะครับ บอนไซโมกหนูลานะครับ ของค่ายบอนไซสตอรี่นะครับใครสนใจก็ไปดูในเพจของบอนไซสตอรี่ได้ครับมีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีตั้งแต่ติดรางวัลเหรียญทองแดงจน รางวัลพระราชทานนะครับจนรางวัลถ้วยพระราชทานเลยนะครับมีแต่ ไม้เด็ดๆนะครับบอนไซโมกหนูลาสวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับไซส์นี้กำลังดีเลยนะครับ นี่ครับ บอนไซโมกหนูลา นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ อันนี้ของพี่พุทธไหมครับต้นนี้นะครับเป็นเทียนทะเลเพาะเมล็ดนะครับ ไซส์จิ๋วนะครับสร้างได้สวยน่ารักนี่ครับในกระถางบางนิด ในกระถางนิดเดียวครับเล็กนิดเดียว ก็ไม้ก็สมบูรณ์ดีมากนะครับสุดยอดนะครับต้นนี้ สวยงามนะครับ บอนไซเทียนทะเล เพาะเมล็ดนี่ครับมีหลายต้นนะครับนี่ต้นที่ติดรางวัลอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นแพมหน้านะครับ สไตล์ซูโม่นะครับอันนี้จะเป็นไม้ระยองนะครับเพราะว่าสร้างสไตล์นี้ ซูโม่ โคนใหญ่ๆนะครับ โคนใหญ่ๆเลยกิ่งนี้บึกบึนมากนะครับสวยงามนะครับ ได้เหรียญเงิน ต้นนี้ด้วยนะครับต้นนี้บอนไซเทียนทะเลนะครับสวยงาม โอ้โห ต้นจิ๋วๆแต่ว่าซากเขานี่โดดเด่นมากนะครับนี่ครับ ก็หลายต้นนะครับที่ติดรางวัลสวยๆนะครับมาดูไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปอนะครับ บอนไซพวกปอนะครับ ก็สวยงามนะครับต้นนี้ก็ติดรางวัลนะครับ ติดรางวัล โอ้ นี่ครับภาพรวมนะครับ นี่ก็ได้เหรียญเงินนะครับต้นนี้เหรียญเงินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพรมนะครับน้ำพรม ข้างหลังก็จะเป็น ป่าตองนะกำลังยืนคุยกับท่านนายกสมาคมบอนไซไทยคุณพิสิทธิ์อริยามรกุลนะครับ นี่ต้นนี้เหรียญทองนะครับ ต้นนี้เหรียญทองเลยของเฮียตูนนะครับ ของเฮียตูน นะครับ โอ้ไม้สวยๆเยอะนะครับนี่ วันนี้ โอ้ต้นนี้ ตะโกนะครับเก่าแก่มากเก่าแก่จริงๆ ดูโคนต้นเขาครับ สวยงาม นะ ตะโกนานะครับตะโกนา ต้นใหญ่ดำดีมากเลยตะโกตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับใครมีก็ ไปหามาทำดูนี่น้ำพรมนะครับน้ำพรมต้นนี้ก็ติดรางวัลนะ น้ำพรม สูงๆรากยงๆ คนก็เยอะมากนะครับในงาน ผู้คนก็เยอะได้รับความสนใจจากผู้คนเยอะมากนะครับ นี่ท่านนายกสมาคม ก็กำลังถ่ายทอดสดไปที่เพจ บางกอกบอนไซนะครับ นี่ครับพี่แก้วแปดริ้ว นะครับเฮียภูผาอะไรก็มาหมดนะครับ คนวงการบอนไซ มาดูต้นนี้กันครับ ต้นนี้ได้เหรียญเงินนะครับ เป็นหมากนะครับหมากสวยๆเลยนะครับ นี่มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ของ ได้เหรียญทองแดงนะครับ ของ เฮีย เซ้งครับ นี่ครับสวยงามนะต้นนี้ริดใบ อลังการมากนะครับได้อลังการมาก กิ่งรายละเอียดนี่ยิบเลยนะครับ โมกโนลา นี่ครับโมกโนลาดอก <coughs> สวยๆเลยนะครับ <coughs> มาดูต้นต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นเทียนทะเลนะครับเอ้ยขอไป เป็นสนทะเลนะครับสนทะเล สนทะเลนี้สวยนะครับส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ชอบเพราะไประยองครับได้เห็น สวยจริงๆอันนี้ได้เหรียญเงินนะครับอันนี้เป็นสนปฏิพัฒน์เรานี่แหละครับ นะครับสนปฏิพัฒน์ แต่สร้างได้สวยมากนะครับ จากราชบุรีนะครับ <coughs> นี่ครับไซส์ใหญ่ๆบอนไซเทียนทะเลไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ต้นนี้ก็ได้เหรียญทองนะครับเหรียญทอง สวยงามมาต้นนี้เทียนทะเล ไม้สวยๆเยอะเลยนะครับ ไม้สวยๆเต็มเนี่ยครับ ดูภาพกว้างๆมุมกว้างนะครับ สวยนะครับต้นนี้เทียนทะเลเป็นเทียนทะเลที่ใหญ่สมบูรณ์จริง นะครับ เทียนทะเลบอนไซเทียนทะเลตอนนี้ก็เริ่มหายากเข้าทุกทีนะครับ <coughs> ใครมีก็เก็บสะสมไว้ครับ <coughs> อันนี้ก็เหรียญทองนะครับ <coughs> อันนี้ก็ สนทะเลเหมือนกันอันนี้ นะครับ สวยงาม นี่ครับอันนี้ก็ของป๋าตองนะครับได้เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงิน สวยงามนะครับต้นนี้ ป๋าตอง